เจ้าพารวยวันนี้นะคะเราพามาดูผักและผลไม้ค่ะเหล่านี้ที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นะคะ มันธรรมดาตรงไหนคะเพราะมันไม่ธรรมดาค่ะเนื่องจากว่ามันเป็นของปลอมแต่ว่าเหมือนจริงมากๆเลย ที่สำคัญส่งออกไปไกลถึงอเมริกานะคะ ภายใต้ชื่อ Fake Fruit ค่ะ เราไปติดตามเรื่องนี้เจ้าพารวยค่ะ คุณทิติวันนันทนาพิบูลค่ะเป็นเจ้าของผู้ผลิตผักผลไม้ปลอมจากงานปั้นแป้งผสมกาวหนึ่งในผู้ส่งออกรายใหญ่เพียงไม่กี่รายในเมืองไทยนะคะเล่าว่าตนเองได้ทำผลิตภัณฑ์ดังกล่าวมานานกว่า 10 ปีแล้ว เริ่มต้นจากการปั้นดอกไม้จากแป้งผสมกาว ดอกไม้หลักที่ทำขายก็คือดอกกล้วยไม้ กลุ่มลูกค้าส่งออกเกือบ 80% นะคะแต่เนื่องจากปั้นดอกกล้วยไม้นั้น มีคนทำกันมากขึ้นมีคู่แข่งในตลาดเยอะมาก และประกอบกับลูกค้าชาวต่างประเทศที่มาสั่งซื้อดอกกล้วยไม้ ต้องการให้คุณทิติวันนั้นปั้นผลไม้ปลอมให้ จึงได้ทดลองทำผลไม้ปลอมขึ้นมาโดยเริ่มจากการปั้นแอปเปิลนะคะก็ลองผิดลองถูกด้วยตัวเองค่ะอาศัยว่ามีทักษะจากการปั้นดอกไม้มาก่อนที่จะมาปั้นผักผลไม้ซึ่งก็ไม่ใช่เรื่องยากพอฝึกฝีมือไปเรื่อยๆนะคะจนผลงานนั้นใกล้เคียงกับของจริงมีออเดอร์จากต่างประเทศเข้ามานะคะซึ่งในช่วงนั้นมีออเดอร์ผลไม้ปลอมเข้ามาโดยเฉพาะแอปเปิลอย่างเดียวเนี่ยไม่น่าเชื่อนะคะสามารถขายได้มากกว่า1 ล้านลูกเลยทีเดียวค่ะและมีผลไม้ชนิดอื่นๆออกมาเรื่อยๆตามความต้องการของลูกค้าโดยมีการส่งออกไปขายยังประเทศหลักก็คือสหรัฐอเมริกากว่า 90% ที่เหลือก็จะเป็นทางยุโรปแล้วก็ญี่ปุ่นนะคะในส่วนการผลิตค่ะเธอจะมีโรงงานอยู่ที่จังหวัดอ่างทองโดยโรงงานนั้นจะทำการผลิตตามล็อกที่เธอออกแบบไว้ทำให้สามารถผลิตได้ครั้งละจำนวนมากแต่ในส่วนของการตกแต่งลวดลายและลงสีให้เหมือนจริงนั้นต้องอาศัยช่างฝีมือค่ะซึ่งปัจจุบันมีช่างที่มีฝีมือที่สามารถทำงานได้ตอนนี้ก็ประมาณ 20 คนซึ่งการให้สีบนเนื้อผลไม้ของช่างฝีมือชาวไทยด้วยวิธีการเพ้นด้วยพู่กันชิ้นต่อชิ้นทำให้ผลไม้ปลอมจากโรงงานในประเทศจีนนั้นยังไม่สามารถแข่งขันกับเธอได้นะคะปัจจุบันได้มีการปรับปรุงรูปแบบสินค้าให้มีความหลากหลายมากยิ่งขึ้น โดยการจำลองผักดองใส่ขวดโหลนะคะซึ่งเป็นของตกแต่งบ้านที่กำลังได้รับความนิยมในต่างประเทศรวมถึงร้านค้าในเมืองไทยที่นิยมไปตกแต่งร้านอาหารค่ะนอกจากนี้ยังเพิ่มงานปั้นพืชผักสวนครัวและสมุนไพรไทยนะคะที่เจาะกลุ่มลูกค้าภายในประเทศด้วยช่องทางการจำหน่ายปัจจุบันนะคะก็มีจำหน่ายที่งานแสดงสินค้าและมีหน้าร้านอยู่ที่ตลาดนัดสวนจตุจักรโครงการ 8 ซอย 15/4 เห็นงานดีๆแบบนี้สนใจนะคะสอบถามเพิ่มเติมได้เลยที่ 02 398 2059 นะคะ 02 398 2059 ค่ะและนี่ก็เป็นของปลอมที่เปิดเผยโฉมหน้าที่แท้จริงในฉากสุดท้ายจริงๆค่ะ
คือต้องบอกว่า